วัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องพอใจพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบแปด ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องนะคะมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จแบกม่านนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องลองส่องให้ดูให้ชมนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หน้าอกเป็นร่องเลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆกันนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ องค์นี้นะคะจะมีตัวยันอักขระด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวหนังสือเขียนนะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ วัดระฆัง องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ เขียนปีพศสองสี่ หนึ่งหนึ่งหรือศูนย์ศูนย์นะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ มีหลากหลายเนื้อหลากหลายพิมพ์นะคะ น้องจะส่งให้ดูนะคะ ถ้าดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อคำหมากนะคะ รายการที่หกนะคะ รูปทรงคล้ายๆหลวงพ่อโตเลยนะคะ แต่อันนี้จะมีเหมือนดอกไม้นะคะ ฝังไว้ที่ตรงหน้าอกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่แปดนะคะ <coughs> รายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ ด้านหลังมีตัวเลขด้วยนะคะองค์นี้ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดบ้านแค เป็นเหรียญยกช่อฟ้านะคะ วัดเดิมบางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สิบห้านะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ หนุมาน รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระมเหสวน รายการที่สิบแปดนะคะ อันนี้ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่คล้ายๆพระสมเด็จองค์เล็กๆเลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเหรียญเจ้าสัวนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพี รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตายางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบ แปด รอบนะคะ เหรียญพระนาคปกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นรุ่นนารายจักรนะคะ จะเป็นกงจักรแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นพระรอดนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญรุ่น พญาภารีนะคะ <coughs> องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีปั๊มตายางนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็น พระนางพญานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นรูปทรงหัวใจนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเหมือนรูปส้มนะคะ จังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้ก็รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหนุมาน ปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามด้านหลังหนุมานนะคะ อันนี้จะเป็นออกเนื้อผิวทองแดงนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ถ้าดูไม่ทันยังไงนะคะ พี่ๆสามารถขอรูปภาพแอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะก็พยายามส่งให้ช้านะคะ บางครั้งจังหวะก็ลืมตัวนะคะ ก็อาจจะมีเร็วบ้างช้าบ้างนะคะ ก็พยายามทำให้ช้าๆนะคะ เผื่อพี่ๆบางท่านนะคะ ที่โทรมาปิดเลยนะ น้องก็ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นกุมารกวักสองมือนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม นะคะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะ เต็มองค์นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะ ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ น้องก็ส่องให้ดูให้ชมนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ รายการ สามสิบสี่ นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ ทรงเสมานะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปทรงเสมานะคะ ด้านหลังเห็นลางๆ เหมือนเขียนที่ระลึกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะ ที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญทรงพัดยศนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ อันนี้จะออกสีเหมือนเนื้อทองเหลืองนะคะ วัดประดู่ชิมพี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวง พระครูรุ่งนะคะ เหรียญพระครูรุ่งนะคะ ปีพศสองสี่แปดสี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ ด้านหลังจะเป็นเหมือนรอยนิ้วมือนะคะ รอยเหมือนน่าจะเป็นรอยกดนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่สี่สิบนะคะ พระปิดตาหลวงปู่มหาศิลานะคะ ปิดตาปลดหนี้นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ <coughs> เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นกุมารกวักสองมือนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะ เป็นกุมารกวักสองมือแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเหมือนพระซุ้มกอไหมคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็น หลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นคุณแม่บุญเรือนนะคะ เนื้อผิวสีดำนะคะ เป็นมีคราบรักนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็น หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีมวลสารโรยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรูปทรงวงกลมนะคะ เขียนที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ปีสองสี่แปดสองนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระศิวรีนะคะ เป็นพระศิวรีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เนื้อผิวสีแดงนะคะ ด้านหลังมีพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ เป็นรายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ ก็ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ